สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาดู ต้นไม้กินได้อีกชนิดหนึ่งนะคะ แต่เขากินที่หัวนะคะ หรือเหง้าของเขานะคะ ต้นนี้คือชื่อว่าต้นสาคูนะคะ ใบของเขาสวยมากๆเลยนะคะ และต้นก็สูงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบของเขานี่ถ้าเราปลูกใส่กระถางเป็นไม้ประดับได้อย่างดีเลยนะคะ ใบสวยมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็แตกหน่อแตกกอเจริญงอกงามดีนะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ นี่คือต้นสาคู สาคูโบราณที่สำหรับกินหัวนะคะ กำลังออกดอก ตอนนี้ก็ เริ่มมีลูกของเขาด้วยนะคะ สำหรับต้นสาคูต้นนี้ ได้มาจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะคะ จากช่องสวนรวมสุขนะคะ ที่เป็นผู้ที่อนุเคราะห์ให้พันธุ์มานะคะ ก็ฝากขอบคุณนะคะ ตอนนี้ กำลังแตกกอขยายหน่อเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ปีนี้ก็ได้กอใหญ่ขึ้นมานะคะ บ้านไร่วังพยอมวันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูนะคะ ใบของเขาสวย สามารถที่จะปลูกใส่กระถางเป็นไม้ประดับได้นะคะ ลูกของเขาก็ดูสวยแปลกดีนะคะ แถมมีดอกให้ชื่นชมด้วยนะคะนี่ค่ะ ถึงดอกจะเล็กไปบ้างนะคะ แต่ก็สีสวยนะคะ สีแดงอมส้ม บ้านใคร มีบ้างคะ บอกกล่าวบ้านไร่วังพยอมบ้างนะคะว่า เดี๋ยวเผื่อขยายพันธุ์เยอะๆแล้ว จะได้เอาเขามา กินบ้าง ว่าเขากินกันวิธีแบบไหนนะคะ เพราะผู้ที่ให้มาเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าให้กินแบบไหน ให้กินต้ม หรือให้กินนึ่ง รู้แต่ว่าให้กินหัวของเขาหรือว่าเง่าของเขานะคะ ก็แล้วแต่ถิ่นที่เขาจะเรียกนะคะว่าเง่าหรือหัว แต่ตอนนี้สงสัยยังจะกินไม่ได้ เพราะว่า ยังมีน้อยอยู่นะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมเป็นคนที่กินเก่งนะคะ เพื่อนๆท่านไหน รู้วิธีกิน ก็บอกกล่าวกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ลูกเขาเยอะเลยนะคะ ต้นของเขางามมากนะคะ สูง สุดหัวยื่นมือเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูในระยะไกลนะคะ ว่าต้นเขาสูงขนาดไหน ยังไม่สุดนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมหมอกยังลงหนาอยู่นะคะ ยังมองภาพมักจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะ ต้นของเขาก็จะสูงแบบนี้เลยนะคะ แต่ชอบตรงที่ว่าใบของเขาสวยมากๆเลย วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็มาบอกกล่าวเพื่อนๆแค่นี้นะคะ เอามาอวดแค่นี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ